สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟจัดให้สองช่องทางนะครับวันนี้ช่องสามศึกเจ้ามวยไทยในช่วงแรกนะครับแล้วก็ช่วงที่สองก็เป็นช่องเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสำหรับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับลูกชายของเสี่ยแขกพีเคแสนชัยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับทางช่องเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไปนะครับจัดโดยดรสจวิชิตอ่องละอและก็สเอเมืองนนท์และก็คุณสมจิตแว่นแก้วนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนหมัดมวยได้ชมกันนะครับสำหรับช่องเก้าวันนี้จัดแปดคู่นะครับสเอบอกมาสัปดาห์แรกจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบเอ็ดน็อกเอาท์นะครับระหว่างพายงาม ที บี เอ็ม ยิมหรือดีเดย์สอสุมายิมนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับอยู่กับเสี่ยตั้ม ย่านรามคำแหงหนึ่งร้อยสองนะครับวันนี้เจอกับทางด้านก้านรงค์พันธ์พินิจหรือตู่ท่าแซะยาสัตว์นะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรครับซ้อมที่ค่ายพันพินิจที่จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านกล้านรงค์พันพินิจนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกล้านรงค์พันพินิจหรือตู่ท่าแซะยาสัตว์นะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงแล้วก็เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านก้านรงค์พันพินิจนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านก้านรงค์พันพินิจนะครับก็แพ้คะแนนแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบหกที่ดอนเมืองชนะคะแนนเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลเมื่อที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่อ้อมน้อยแล้วก็ชนะน็อก เพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิในยกที่สามเมื่อที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านก้านรงค์พันพินิจนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับเตะขาต่อยหมัดสับศอกแรงครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็ไป ชนะน็อกราชประชาราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง วันที่ แปด เมษายน สองร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวเมื่อที่ สิบ มิถุนายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านพลายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านก้านรงค์พันพินิจนะครับชอบมวยเข่านะครับวันนี้ไปปลายดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าธาตุทรหดสูงกว่านะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกล้านรงค์พันพินิจหรือตู่ท่าแซะยาสัตว์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระหว่างสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมหรือเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับหรือเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นมวยมาแทนก้าวประตักซินบีมวยไทยนะครับซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับอยู่กับเสียตั้มครับย่านรามคำแหงหนึ่งร้อยสองนะครับวันนี้เจอกับนักชกต่างชาตินะครับนักชกจากอิสราเอลนะครับฮวนโกดอน พี เค แสนชัยนะครับซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยอยู่กับเสี่ยแขก พี เค แล้วก็เสี่ยโจโจ้ พี เค นะครับวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์คือตัวแปรนะครับเข็มขัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านฮวนกอดอน พี เค แสนชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านฮวนกอดอน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฮวนกอดอน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านฮวนกอดอนนะครับต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าก็ว่าได้นะครับ มีชนะน็อกรวดนะครับถึง สามสี่ ไฟเลยนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนครับแต่วันนี้จัดไปสามฟอร์มนะครับชนะน็อกเสาห้าท่าแซะยาสัตว์ในยกที่สามเมื่อสิบห้า กุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินชนะคะแนนศิลาเงินลานนาโฮนเลสเตอร์ลองเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยครับนี่คือสองฟอร์มหลังนะครับว่าจะให้สามฟอร์มเอาสองฟอร์มก็พอนะครับเวลาเหลือน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นฮวนกอดอน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับ เก่าเก๋าเกมดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดแรงหลักเหลี่ยมดีหักเทดีครับถ้าไม่หล่นโดนหมัดไปก่อนวันนี้น่าจะเข้าวินได้สำเร็จนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็ชนะน็อกทางด้านพันมงคลสมงคลกันช่างในยกที่สามเมื่อที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับผมให้ไปห้าดาวนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่เอกซึ่งเป็นคู่ที่สามในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมหรือจักรกลวิษณุกลการหรือสุขหนึ่งสิงห์ป้อมปราบหรือปักเป้าแตนบางแสนนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมด้วยค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับอยู่กับเสี่ยตั้มย่านรามคำแหงหนึ่งร้อยสองนะครับวันนี้เจอทางด้าน เพชรงามชห้าพยัคฆ์หรือชาติพยัคฆ์เกียรติกำพลหรือชอจรบุญหรืออวันเพ็ญนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยแรงวงในเกาะตีเหนียวแน่นและก็เป็นมวยที่มีหมัดศอกและก็เก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ดอนเมืองแพ้คะแนนขุนหารเล็กสสมหมายเมื่อที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะน็อกขุนศึกเล็กสสมหมายในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็สาดแข้งขวางหน้ามีเข่ายัดไส้ฟันศอกแรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าระบบหายใจดีกว่าต่อยต่อเนื่องกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็แพ้คะแนนเพชรศรีนินทีเด็ดเก้าสิ เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนซ่อนลักสิทธิ์ปจวเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วันลุมพินี แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนชิมงเอวะสปอร์ตยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อยนะครับ ก็ได้แชมป์ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เอาไว้ได้นะครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ ให้ไป ห้า ดาว จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือหรือสิทธิ์เบญจมะหรือลูกบ่อตกปลานะครับ นักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยสอวังเสือนะครับ วันนี้เจอกับทางด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะ หรือเกียรติหมู่ห้านะครับ นักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมในค่ายมวยเกียรติเพชรเดชะนะครับ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนู่นนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรง ปั้มในแข็งแกร่งแข็งแรงล็อกตีเหนียวแน่นมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ ก็ไปชนะคะแนนขาวสดเงาะบางกะปิ เมื่อวันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านพญาคุณเล็กเสือจันทกบ้านนามวยไทยในยกที่สามนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับ ตั้งรับตั้งรับจับทางดี เตะขวาต่อยขวาล็อกคอเหนียวแน่น ฉลาดหลักเหลี่ยมดี เก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ ส่วนฟอร์มหลังนะครับ ก็ไปพลิกชนะคะแนนไก่ทองเงาะบางกะปิเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้ทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่ในยกที่สองนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ราชดำเนินนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูช่องเก้า มวยดีวิถีไทยกันต่อครับ ตามไปเลยครับ มาดูคู่ที่หนึ่งศึกเก้ามวยดีวิถีไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับนักชกจากพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับอยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับวันนี้เจอทางด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าหรือวอสุขสันต์นะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่ค่ายมวย วอสุขสันต์ที่เพชรบูรณ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ นะครับขาดไปจุดหกส่วนทางด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บแล้วก็มีหมัดต่อยแรงเตะขาต่อยหมัดแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับก็ไปชนะน็อกเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้าน วี ไอ พี ศิษย์จ่าต้นในยกที่สามเมื่อที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันนะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อกฟ้าสั่ง ศิษย์วัดสักแก้วในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดก็ชนะน็อกเพชรมุกดาสอสุนาอะไรในยกที่สามเมื่อ สิบเอ็ด มี มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับพร้อมเดิมพันอีก สี่หมื่น บาทนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้ทางศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับผมออกไปที่ทางด้านฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรบคอปภัทรสานนท์ยิมหรือโรบคอปสอพรทิพย์นะครับซ้อมในค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับอยู่กับเจ๊หน่อยศักดิ์บุรีรัมย์แล้วก็อาจารย์ฉลองศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับวันนี้เจอทางด้านขุนนำชัยกอบางบัวทองหรือเดินชนเล็กพาราดอนยิมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโรบคอปภัทรสานนท์ยิมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ขาดไปจุดสามนะครับ แล้วก็ทางด้านขุนนำชัยกอบางบัวทองนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยส สามสิบหกจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านขุนนำชัยกอบางบัวทองนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข้าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านขุนนำชัยกอบางบัวทองนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านขุนนำชัยกอบางบัวทองนะครับก็ไปชนะคะแนนกุมารทองจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็เสมอกันทางด้านปะกายเพชรอีมิเนนแอร์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านขุนนำชัยก่อบางบัวทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านโรบอคอปพัทรสายนยิมสานนยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีครับดักแทงดักสวนแล้วก็มีศอกมีหมัดนะครับ เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านโรบอคอปพัทรสานนยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านโรบอคอปนะครับก็ไป ชนะคะแนนโชคนำชัยสอธนาเพชรที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ชนะคะแนนอินทรราชสอเพชรธงชัย เมื่อที่สี่มิถุนายนสองพันสิบหกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านโรบอคอปพัทรสานนยิมนะครับส่วนคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโรบอคอปพัทรสานนยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวันเผด็จออโต้อาวันหรือวันเผด็จน้อย ต่อหนองสะพานหรือวันเผด็จลูกสวนนะครับนักชกจากจังหวัดระยองนะครับซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับย่านสุขสวัสดิ์นะครับวันนี้เจอทางด้านอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดหรือฟุกบะหมี่เกี๊ยวหรือชอห้าพยัคฆ์นะครับนักชกจากกทมกรุงเทพมหานครนี่เองซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านวันเผด็จออโต้อาวันนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านคู่ชกสองปอนด์นะครับด้านอัศวเทพสองปอนด์คือหนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับส่วนทางด้านอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาแล้วก็หักเทดีศอกคมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับก็แพ้คะแนนขุนพลเอกเมืองนนท์เมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ฝ่ายล่าสุดชนะคะแนนศักดิ์มงคลลูกบุญมีเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ แฟร์เทคไฟท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับส่วนสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านวันพเด็จออโต้อาวันนะครับก็ สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวาสูงยาวครับฝีมือดีฝีมือจัดจ้านขวางหน้าดันแทงแล้วก็มีหมัดมีศอกครับแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะดีมั่นคงและก็แข็งแกร่งครับนี่คือสไตล์การชกของน่าน วันพเด็จออโต้อาวันนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของน่านวันพเด็จนะครับก็ชนะคะแนนโยธาฤทธิ์สิทธิเพชรดีเมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านวันพเด็จออโต้อาวันนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านวันพเด็จออโต้อาวันนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักสองปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบสองนี่ผมมองว่า ไม่ได้ต่อฝีมือครับไม่ได้ต่อความเป็นมวยไม่ได้ต่อความแข็งแกร่งแข็งแรงครับคู่ที่สามในวันนี้ผมยังชอบไปที่ทางด้านวันพเด็จออโต้อาวันนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นนักชกต่างประเทศต่างชาติด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรโบภูเก็ตไฟขับนะครับนักชกจากบราซิลวันนี้เจอทางด้านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับนักชกจากประเทศอิตาลีนะครับอิตาลีกับบราซิลนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านโรโบภูเก็ตไฟขับนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหกลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดีฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงมีเข่าแหลมแทงเจ็บหมัดแรงหน้าเสือดีสิ่งแวดล้อมดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับก็ไป แพ้น็อกให้กับทางด้านเฮอร์เดม ทาฮาดินเซอร์ในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนคมอาวุธ เอฟ เอ Group เมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับ นี่คือฟอร์มหลังของนั่นอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านโลโบภูเก็ตไฟท์คลับกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเป็นมวยประเภทตื้อครับเดินหน้าท้าชนล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงใจเกินร้อยหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโรโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับก็ไปชนะน็อกเพชรอู่ทองอขวัญเมืองในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันสิบห้าที่ลุมพินีแล้วก็ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนดากี้ในยกนกเขากมสิบเอ็ด เมื่อที่ห้าพฤศจิกายนสองพันสิบห้าที่สุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ ต้องบอกว่าการระบบหายใจนี่เป็นรองนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่มวยเจ้าบ้านนะครับผมออกไปที่ทางด้านอเล็กจิตเมืองนนท์ครับ ระบบหายใจดีกว่าต่อยต่อเนื่องกว่าฝีมือดีกว่าครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปอีกหนึ่งคำลบครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ